เจ้านี่เองดาราราย เจ้าทำให้นกของข้าตื่นหนีหมด
เจ้าทำให้นกของข้าตื่นหนีหมด
ท่านกล่าวหาข้าผิดแล้วเจ้าพี่ โน่นต่างหาก ท่านกล่าวหาข้าผิดแล้วเจ้าพี่ โน่นต่างหาก อีกาตัวนี้เพิ่งฉกเนื้อมาจากเรือนครัว ข้าจะสั่งสอนมันสักหน่อย
เดี๋ยวละเจ้าเจ้านางน้อย ได้ละเจ้าเจ้านางน้อย
เจ้านี่ใจร้ายนักดาราราย หันเผื่อน ไปเอานกมาให้ข้า
เจ้า
เจ้าพี่ เจ้าพี่จะทำอันใด อีกานี่เป็นของข้า
ให้ข้าเถิด ข้าจะดูแลเยียวยามันเอง
ก็ได้ แค่อีกาตัวเดียว ข้ายกให้ท่าน
ขอบใจเจ้า ครั้งนี้ถือว่าข้าติดหนี้เจ้าครั้งหนึ่ง ถ้าครั้งหน้า เจ้าจักประสงค์สิ่งใด ข้าก็จะยกให้เจ้า
จริงนะ
ข้าสัญญา
ข้าสัญญา
พระปฏิมาตั้งตระหง่านในวิหารระยิบระยับด้วยแสงเทียน ควันธูปตลบอบอวลเบื้องหน้าพระปฏิมา
เจ้าแม่ข้ากับเจ้าแม่เจ้า ทะเลาะกันอีกแล้ว
คราวนี้เรื่องอันใดอีกเล่า
วันก่อน เจ้าพ่อให้ครูบาศรีทำนายโชคชะตาราศีของเราสองคน ครูบาทำนายว่า เจ้ากับข้า
จากอันใด
จะแย่งชิงผู้ชายคนเดียวกัน และจะกลายเป็นศัตรูกัน
หมอดูคู่กับหมอเดา ข้าไม่เชื่อดอก
ข้าก็ไม่เชื่อ
เจ้าพี่ไม่เชื่อ แต่ทำไมถึงได้ดูหวาดกลัวนัก เอาเถอะ ข้าขอให้คำมั่นต่อหน้าพระปฏิมา ข้าจะไม่มีวันแย่งชิง ชายคนรักของเจ้าพี่เป็นอันขาด หากแม้นวันใดข้าคิดคด ตระบัดสัตย์วาจานี้ ขอให้ข้าจงตายด้วยทันทรมาน ขอให้
พอแล้วพอ ดาราราย ข้าเชื่อเจ้าแล้ว
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาวได้ยินไหม